ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือนะคะที่จะใช้เป็น Learning Network ของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หลายท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยและใช้ไปแล้วบ้างนะคะ แต่ว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อ ยังไม่เคยได้ทดลองใช้นะคะ วันนี้จะแนะนำเป็นเครื่องมือออนไลน์นะคะ เป็นเครื่องมือที่เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่อยู่บนเว็บนะคะ แล้วก็ถูกสร้างมาเนี่ยเพื่อใช้เป็นเหมือนชานชาลาเหมือนแพลตฟอร์ม เป็นแหล่งรวบรวมนะคะ เพื่อที่จะให้ครูและลูกศิษย์เนี่ยมาพบกันนะคะ แล้ว ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญก็คือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คือฟรีนั่นเองนะคะ เราไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะที่ชื่อว่า Edmodo นะคะ edmodo.com นะคะ หน้าแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ รูปดังรูปนี้เลยนะคะ เราจะเห็นว่ามี sign in to Edmodo นะคะ ถ้าใครมี username password เนี่ยสามารถจะล็อกอินได้ตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังเป็นผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็คือยังไม่มีบัญชีของ Edmodo เนี่ยสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปโทษทีค่ะ สามารถจะ sign up เข้าไปเนี่ยโดยการกดปุ่มนะคะ2ปุ่มโดยที่เราต้องมาดูก่อนนะคะว่าสถานะของเราเนี่ยคืออะไรนะคะ ถ้า ท่านจะใช้ในฐานะที่เป็นครูผู้สอนเนี่ยนะคะ ก็กดไปที่ปุ่ม I am a teacher นะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนะคะ ก็คือเป็น I am a student นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ Edmodo เนี่ยยังให้ฟีเจอร์นี้นะคะใช้กับผู้ปกครองรวมถึง ลักษณะของเป็นฝ่ายจัดการนะคะ ก็คือระดับโรงเรียนแล้วก็ระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็สามารถจะใช้ได้ เมื่อกดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพใหญ่นะคะของ Edmodo เราก็จะเห็นนะคะ อันนี้เราขอ sign up ในฐานะที่เป็นนักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนนะคะเมื่อกดเข้าไปเนี่ยนะคะ จะมี group code นะคะ เป็น group code ก็คือเป็นรหัสของห้องเรียนนะคะ ซึ่งได้มาจากที่คุณครูเนี่ยเข้าไปใช้แล้วก็สร้างห้องเรียนขึ้นมา เขาก็จะให้ group code มาเป็นตัวอักษรนะคะ ผสมกับตัวเลขประมาณ 5-6 ตัวนะคะ หลังจากนั้น ก็ให้ผู้เรียนนะคะสร้าง username password นะคะ ซึ่งเป็นของตัวของเขาเองนะคะ ทีนี้ตัวนี้ก็ต้องจำไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ในการล็อกอินต่อไปนะคะ แล้วก็อีเมลสำหรับนักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอีเมลก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ตัวนี้ก็ว่างไว้นะคะ แล้วก็ชื่อจริงนะคะนามสกุลที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะคะ หลังจากนั้นก็คลิก นะคะเพื่อยอมรับข้อตกลงนะคะ แล้วก็ sign up เข้าไปนะคะ